ภาพและเสียงที่จับต้องไม่ได้ในจอแบน2มิติ ไม่มีขนาด ไม่รู้ตำแหน่งที่มา ไม่ต่อเนื่อง กระโดดข้ามเวลา เชื่อมโยงกลับสู่ประสบการณ์จริงไม่ได้ เด็กๆจึงสับสน ทักษะในการเรียนรู้จึงบกพร่อง พัฒนาการของเซลล์สมองจึงชะงักงัน
ปล่อยให้น้องดูโทรศัพท์คือแม่ก็ขายของออนไลน์ไปอะเนาะแล้วทีนี้น้องก็ดูโทรศัพท์อยู่ข้างๆดูวันหนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะติดต่อกันไม่ได้คุยไม่ได้เล่นกับเขาอะค่ะอยู่กับโทรศัพท์คือเด็กนิ่งจริงนะคะแต่พัฒนาการไม่มีเลยอะกังวล มากอะค่ะ
เพราะถูกปล่อยให้อยู่กับโทรศัพท์มากเกินไปในช่วง2ขวบปีแรก น้องมิวสิกจึงมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเพื่อนร่วมวัย ขณะที่เพื่อนๆร่วมกิจกรรมกลุ่มที่ครูจัดให้ น้องมิวสิกมักจะแยกตัวออกมาเดินสำรวจไปรอบๆแบบไร้จุดหมาย หรือซุกหลบอยู่ในมุมประจำที่จำกัด ไม่พูดคุย ไม่สบตา ไม่ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง นี่คืออาการบ่งบอกถึงโรคสมาธิสั้นหรือออทิสติกเทียม จากผลการวิจัย เด็กที่อยู่หน้าจอนานจะทำให้การพัฒนาทางภาษาช้าลง และทักษะสมอง EF หรือ Executive Function ถูกทำลาย ในฐานะสมาชิกภาคีเครือข่าย Thailand EF Partnership ภาคีเอกชนในจังหวัดระยอง ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะสมอง EF ในเด็กปฐมวัย ให้กับครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดห้วยโป่ง คณะครูได้นำความรู้เรื่อง EF มาปรับใช้ สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆเข้าสู่ชั้นเรียน มุ่งพัฒนาทักษะสมอง EF ของเด็กๆ รวมถึงน้องมิวสิกด้วย
เราก็ค่อยๆค่อยๆบูรณาการโดยลงในกิจกรรมโดยเราเอามาดูว่ากิจกรรมที่เราจัดอันนี้มันมี EF หรือเปล่า
คุณครูจะเริ่มต้นด้วยกิจกรรมทักทายก่อนเข้าห้องเรียน โดยเด็กๆจะเป็นผู้เลือกวิธีทักทายด้วยตัวเอง และคุณครูจะทักทายเด็กๆกลับด้วยท่าทางแบบเดียวกัน เมื่อมีโอกาสได้เลือกทุกวัน สมองของเด็กๆจะค่อยๆสร้างวงจรยืดหยุ่นความคิดและตัดสินใจ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาทักษะขั้นสูงของสมอง ในกิจกรรมมุมนี้ที่หนูชอบ เด็กแต่ละคนเป็นผู้ตัดสินใจเลือกอุปกรณ์มาเล่น สนุกสนานไปกับบทบาทสมมุติ สร้างปฏิสัมพันธ์กับโลกที่ตนเป็นผู้กำหนดอย่างอิสระ และขั้นตอนสุดท้ายคือ ย้อนกลับมาสะท้อนความคิด ความรู้สึกของตนเอง นี่คือทักษะพื้นฐานที่จะพัฒนาต่อไปสู่การคิดวิเคราะห์ปัญหาที่ยากขึ้น การตัดสินใจอย่างสมเหตุสมผล และยืดหยุ่น พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตนเองเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น
ให้เด็กเลือกเข้ามุมเนี่ยมันได้อะไรบ้าง เราก็มาคุยกันได้ในเรื่องของการวางแผน ได้ในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจ คิดไตร่ตรองใช่ไหมคะจดจ่อใส่ใจ
รอคอยที่จะเล่นก็ได้อดทนหน่อยรอให้เพื่อนเลิกเล่นแล้วมาสร้างข้อตกลงกันสามารถเปลี่ยนได้ไหมยืดหยุ่นความคิดก็ฝึกได้หลายด้าน
มุมวิทยาศาสตร์เป็นมุมโปรดของน้องมิวสิก น้องมิวสิกสนุกกับการหยิบจับสัตว์จำลองรูปร่างต่างๆมาเล่น แล้วใส่เข้าไปในเปลือกไข่ เขย่า นี่คือการสังเกต ทดลอง และหาคำตอบด้วยตนเอง การได้ลงมือทำกิจกรรมนี้ ช่วยฟื้นฟูทักษะพื้นฐานในการเรียนรู้ของน้องมิวสิก ให้ค่อยๆฟื้นตัวกลับมา คุณครูยังช่วยเสริมกิจกรรมเล่นทรายและปีนป่ายให้กับน้องมิวสิกอีกด้วย แม้น้องมิวสิกจะยังเหนี่ยวตัวข้ามสะพานแขวนที่แกว่งไกวไม่ได้ แต่ปีนป่ายขึ้นเส้นเชือกของค่ายกลสไปเดอร์แมนได้อย่างคล่องแคล่ว น้องมิวสิกชอบที่จะนั่งลงเล่นทราย เพราะสามารถเล่นได้อย่างอิสระ ตามจังหวะอารมณ์และความสนใจ ทำให้จดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้เป็นเวลานาน ช่วยให้น้องมิวสิกพัฒนาทักษะด้าน EF ขึ้นมาอย่างเป็นระบบ ผ่านมา 6 เดือนแล้วที่น้องมิวสิกร่วมอยู่ในกิจกรรมส่งเสริม EF ที่คณะครูจัดให้ และไม่เฉพาะที่โรงเรียน คุณแม่ของน้องมิวสิกก็ได้รับคำแนะนำจากคุณครูในการปรับพฤติกรรมการเลี้ยงดูน้องที่บ้านด้วยเช่นกัน
ดีขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเรียกชื่อยังไม่รู้จักหันเลยค่ะ ทุกวันนี้บอกมิวสิกก็รู้จักหยุด รู้จักหัน รู้จักรอคอยมากขึ้นนะคะ ภูมิใจนะคะ <laughs> ตอนแรกไม่คิดเลยค่ะว่าลูกตัวเองจะปรับได้ขนาดนี้